พระราชพิธีพืชมงคลทำไมใช้ วัว ทำนายทั้งที่ใช้ ควาย ทำนา สงสัยกันไหม ในพระราชพิธีพืชมงคลหรือพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เหตุใดใช้พระโคหรือ วัว เป็นผู้ทำนายทั้งที่สังคมไทยแต่โบราณกาลใช้ ควาย ทำนามาตลอด ในเมื่อควายเกี่ยวข้องกับการทำนาโดยตรง ทำไมไม่ให้สิทธิควายในพิธีสำคัญของวัฒนธรรมเกษตรบ้านเรา เรื่องนี้อธิบายได้จากรากฐานทางความเชื่อที่ประกอบกันเป็นพระราชพิธีพืชมงคล อนึ่ง พระราชพิธีนี้เป็นประเพณีสำคัญของไทยมาแต่โบราณ จัดทำขึ้นเพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจในการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะการทำเกษตรอาชีพหลักของคนในท้องถิ่นเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารจะเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์ รากฐานของพระราชพิธีพืชมงคลมาจากความเชื่อในพุทธศาสนา ผสมผสานกับพราหมณ์ฮินดูและความเชื่อเรื่องผีรากเหง้าทางความคิดอันเก่าแก่ในสังคมไทย ข้อสังเกตคือในพิธีแรกนาหรือทำนาตาแฮกที่ชาวบ้านทำกันเองจะใช้ควายกันเสียเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้วัวอย่างในพระราชพิธี กล่าวได้ว่าเหตุผลหลักๆที่วัวเป็นพระเอกในพระราชพิธีพืชมงคล เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู ผู้ช่วยศาสตราจารย์คมกฤช อุ่ยเต็กเค่ง อาจารย์ประจำภาควิชาปรัชญาคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้เชี่ยวชาญด้านปรัชญาศาสนาฮินดู อธิบายไว้ว่าคนฮินดูยกย่องวัวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ส่วนควายไม่ได้รับสถานภาพพิเศษใดๆในสังคม การที่วัวอยู่ในพระราชพิธีพืชมงคลแทนที่จะเป็นควาย อาจเพราะวัวตัวขาวๆ ต้องขาวด้วยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพราหมณ์หรือวัฒนธรรมฮินดู แม้พระราชพิธีนี้จะมีรากเหง้าของเราเองคือศาสนาผี ความเชื่อเรื่องขวัญ แต่การใช้วัวไถนาเป็นการสร้างภาพความเป็นศาสนาพราหมณ์จากอินเดีย ซึ่งทำให้พิธีพื้นเมืองของเราดูแกรนด์ขึ้นมา เหมาะจะเป็นพระราชพิธีหรือพิธีหลวง ควายยังถูกมองจากคนฮินดูเชื้อสายอารยัน แขกขาว ว่าเหมือนพวกทราวิฑ หรือชนพื้นเมืองผิวดำของอินเดีย คัมภีร์พระเวทในศาสนาพราหมณ์ฮินดู จึงแทบไม่ให้ความสำคัญใดๆกับควาย อาจารย์คมกฤชให้ความเห็นเพิ่มว่าอาจเป็นเพราะควายเป็นสัตว์ในที่ลุ่ม พบมากในเขตศูนย์สูตรที่มีน้ำมาก คือในอินเดียภาคตะวันตกและภาคใต้ ชาวอารยันที่อยู่ทางเหนือจึงไม่คุ้นเคยกับควาย
ไปอยู่เขาแล้ว
นอกจากนี้ควายยังเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย อย่างในตำนานพระแม่ทุรคาทรงสิงห์เสด็จไปปราบอสูรควายชื่อ มหิสาสูร ทำให้พระนางได้ชื่อว่า มหิสาสุรมรทินี พระแม่ผู้ปราบอสูรควาย หรืออย่างพระยมเทพแห่งความตายและชีวิตในปรโลก ก็ทรงควายเป็นพาหนะ ควายในคติฮินดูจึงมักจะวนเวียนอยู่กับความไม่เป็นมงคล อย่างไรก็ตามบางส่วนในสังคมอินเดียให้ความสำคัญกับควายว่าเป็น สัตว์บูชายัญที่สำคัญที่สุด ความเชื่อนี้ปรากฏอยู่ในกลุ่มศาสนาผีตามท้องถิ่น อยู่ในรูปศาสนา เจ้าแม่ หรือนิกายศักติพวกเขาจะใช้ควายบูชายัญเจ้าแม่ โดยเฉพาะปางที่ดุร้ายเช่นเจ้าแม่ทุรคาเจ้าแม่กาลีและเจ้าแม่พื้นบ้านอื่นๆ ผู้คนในอุษาคเนย์ก็ฆ่าควายบูชาผีเช่นกัน โดยพบในลาวใต้ภาคเหนือของไทยและพม่าซึ่งมีผีนัดเป็นเจ้าแม่หัวควาย หรืออินเดียเองก็มี เทพควาย ที่นับถือกันในหมู่ชาวบ้านชื่อมหาโสภาโดยนับถือโดยทั่วไปในรัฐมหาราช ควายจึงผูกพันกับชาวบ้านคนรากหญ้าแต่ไร้ศักดิ์ศรีไม่ศักดิ์สิทธิ์ในมุมมองชนชั้นนำ ซึ่งมองวัวคู่ความกับสูงส่งแถม โคนาทิยังเป็นพาหนะของพระอิศวรมหาเทพด้วย